ช่วงงานฝีมือ งามบ่จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะสลักดอกจำปีกันนะคะ โดยที่เราจะเลือกใช้กระชายนะคะ วิธีการเลือกก็เลือกส่วนปลายมันค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้มันดูป่องๆหน่อยค่ะ ปอกเปลือกนะคะ ปอกบางๆค่ะ เฉือนบางๆนะคะ แค่ผิวมันนะคะ เมื่อเราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นทรงดอกจำปีเลยนะคะ เป็นตุ้มๆหน่อย ต่อไปเราก็จะมาแกะสลักกลีบดอกนะคะ เราต้องมือเบานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันหักง่ายนะคะ เราก็ค่อยๆทำไปค่ะ เราก็ทำกลีบนอกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลบเหลี่ยมด้านในนิดหน่อยค่ะ เราก็ผ่าตรงกลางเลยนะคะ เป็นสองกลีบค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เราก็ทำกลีบดอกครบแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ให้พวกเศษๆนะคะ มันออกให้หมดนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการตกแต่งนะคะ ใบไม้เล็กน้อยนะคะ ให้มันเสมือนดอกจำปาจริงค่ะ วันนี้เราใช้ก้านดอกแก้วนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ ทำปลายตรงนี้แหลมๆนิดนึงนะคะ จะได้เสียบลงนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปแล้วก็จัดการเลยนะคะ เสียบค่ะ แล้วก็จับให้แน่นนิดนึงนะคะ กลัวมันหัก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ